พาดหัวข่าววันนี้ตรวจหวยฮานอย ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ
ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก สามหนึ่งเก้าหกศูนย์ สามหนึ่งเก้าหกศูนย์ เลขสี่ตัวที่ออก หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เลขสามตัวที่ออก เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ เลขสองตัวบนที่ออก หกศูนย์ หกศูนย์ เลขสองตัวล่างที่ออก สี่สอง สี่สอง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ
ผลหวยฮานอยย้อนหลังวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัวที่ออก หกสองห้าสอง เลขสามตัว สองห้าสอง เลขสองตัวบน ห้าสอง เลขสองตัวล่าง แปดห้า วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว สี่เจ็ดสามหนึ่ง เลขสามตัว เจ็ดสามหนึ่ง เลขสองตัวบน สามหนึ่ง เลขสองตัวล่าง สองหนึ่ง วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว ศูนย์สี่เก้าหก เลขสามตัว สี่เก้าหก เลขสองตัวบน เก้าหก เลขสองตัวล่าง ห้าสาม วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัวที่ออก หกสองสี่ห้า เลขสามตัวที่ออก สองสี่ห้า เลขสองตัวบนที่ออก สี่ห้า เลขสองตัวล่าง สองเก้า ครับ